ก็ตรงไปก่อน ไปไหนกันรู้ไหม
เฮ้ยทางเขาแปลกจังเลยอ่ะ
เขาให้เลี้ยวซ้ายนะ อันนี้คือดีเจนะคะ
ดีเจเปิดเพลง
เพราะว่าไม่ได้ขับรถ <laughs> เปลี่ยนเพลงตลอดเลย
เปิดเพลงไปด้วย ดีเจ Spotify สุดยอดมาก
ขับรถเป็นหน้าที่รอง
เน้นเปิดเพลง เขาคือแคมบี้คันนั้นที่เนี่ย
เราว่าเรามาเช้าแล้วเราก็เจอคนมาเช้ากว่า จริงๆเราว่ามาแต่เช้าแต่ว่าฉันหลับ ฉันตื่นสาย
โอ้หนูก็ขับช้ามาก เพราะไม่ชินทาง
ไม่ช้าหรอก เพราะว่าจริงๆถ้ามาเช้ามันก็จะไม่เป็นไร วันนี้คุณแม่พาเวนสเดย์มาเที่ยวค่ะ
Wednesday ค่ะ เด็กหญิง Wednesday
อืม ซึ่งเดือนนี้เป็นเดือนวันหยุดของเรา
ค่ะ วันฮอลโลวีน
ใช่
เหมือนเป็นคืนปล่อยผีครั้ง คุณแม่มีดอกกุหลาบเสียบเอวมา
เอามาตัด ชุดแม่เปื้อนเฟรนช์ฟรายไปหมดเลยเห็นไหม <laughs> กินกัน เราจะไปถ่ายตรงนู่นเนาะ ทางนู้น
ตรงที่เป็นหัวสมองที่นักบินอวกาศเขาอยู่อะ
ใช่ใช่ แต่ถ้ามันไกลมาก เราก็เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหว
เราก็ขี้เกียจ แล้วเราก็จะไม่ถ่ายแล้ว วันนี้คุณพ่อไม่มา
กับลูกชายคนเล็ก
กับลูกชายคนเล็กก็ไม่มา
ค่ะ
เขาติดธุระ ผู้ชายก็ไปเที่ยวของผู้ชาย ผู้หญิงก็มาเที่ยวของผู้หญิง
อืม เราเตรียมขวดยาพิษมาเผื่อเจอใครที่หล่อๆเราก็ส่งให้คนนั้นเลย
ใช่ ไม่งั้นก็กินเอง ส่งเวนสเดย์นำไปก่อน มันก็สวยนะจริง
คาดว่าตรงนี้จะเป็นเหมืองหินเก่า ตั้งแต่สมัยระเบิดหินขายกัน
อืม
อืมเดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆ สวัสดี GoPro
ช่วงเช้านี้
เห็นท่านี้ GoPro
โอเค
GoPro
ผมแบบว่า ดีนะอากาศไม่ค่อยร้อนมาก
ถ้าร้อนแบบนี้ตายเลย
เดี๋ยวข้าพเจ้ายกโปรเซียนขึ้นมาดมละ ริมฝีปาก ของที่เสีย แห้งผาก <laughs> ปากลอก
กินยาพิษไหมคะ
ไม่ ให้ลูกกิน นั่นน่ะ สวยเนาะ เดี๋ยวจะแอบดูตรงนี้ก่อนได้ไหม
ลุมๆเลย
อืม สามพันโบก อยากยืนตรงนี้จังเลย
น่ากลัว อย่าเลย
แต่มันก็คงไกลอะ เห็นอย่างนี้มันใกล้นะ
เดี๋ยวสุด อืม
ยืนตรงนั้นได้ไหม
อันตราย แค่ตรงนี้
ตรงนี้มัน ก็อันตรายแหละ แต่มันดูแบบ แต่หินตรงนั้นมันดึงดูดมากเลย เออ ไปไม่ได้จริง อืม แต่มันสวยว่ะ
บรรยากาศ รงค่ะรง ลงไปไหมคะ
สวยอะ ไป เดี๋ยวพี่เอาร่มไปด้วย เผื่อพี่ถ่ายรูป
ได้ไหม
ลงไป ตลกตรง จะต้องใช้มือหนึ่งจับผม มือหนึ่งจับกระโปรง
หลายขั้นหลายขั้น
คุณแม่ผมยาวนี่เป็นภาระมากเลย
เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสอง โอเค หนึ่งสอง โอเค ลองแนวตรงสักรูป หนึ่งสอง เฮ้ย รูปนี้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปทั้งคัน หนึ่งสอง โอเค สวยเลย
หรือเปล่า
จริง
ถ่ายด้วย ถ่ายได้เลยนะ หนึ่ง สอง สาม เอาเห็นมือฉัน เห็นไอ้เนี่ย เห็นเงา หนึ่ง สอง สาม ให้ดู ดูนี่
สภาพหน้าเมือก นี่ นี่คือความเป็นจริง นี่คือหลังเลน
จริงๆ
แม่มดสองตัวนี้
จริงๆ เราต้องใส่แมส แต่ไม่มีคนนะคะคุณ
เออ ตรงนี้ไม่มีคนค่ะเราก็เลยแบบ
ไม่มีคนใช่
มานิดนึง
ไม่มีเลย เพราะเขากลับหมดแล้วเพราะมันแดดจ้าไม่มีเลยเนี่ยสักคน
อืมใช่ใช่ค่ะ จะแบบอ๋อเอ๊ะ
เนี่ยค่ะไม่มี
ทำไมป้าสองตัวนี้ไม่ใส่แมสไม่เลย
ไม่มีคน
นี่ไม่มีคนมีแค่เรา
ใช่ มีแมงปอ
แมงสาบ
ไม่ใช่
<laughs>
เราสองคนแมงสาบ
แมงปอค่ะ แมงปอ
มุมนี้ไหม
ได้ค่ะ
ที่ฝั่งนู้นขาวๆอ่ะ รองเท้าคุณแม่กับเวนสเดย์ขาวหมดแล้ว
ใช่ค่ะฝุ่น
ร้อนมาก
สภาพขึ้นมาบนรถ ก็อยากจะดูดกาแฟเย็นๆค่ะ ไม่ไหวแล้ว
เออ อันนี้เวนสเดย์เขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาดูแก้วต่อ แล้วทำไมคนเรามันชอบไปเปิดไปจับอะไร เสี่ยงต่อการแตก
อันนี้ไงสามสิบห้าบาท
เออ
ที่เขาโฆษณาอยู่
เออ ก็ถูกจริงแล้วสวยด้วย
อันนี้เป็นลายก้อนหมอยอยู่ไหม
อ๋อ
สามารถสะกดจิตได้
อ๋อเออ
เอาบาร์โค้ดเลยทางนั้นทางนี้นี่ต้องทางนี้
นี่คือเปลี่ยนชุดเรียบร้อย
ใช่ เสื้อ อยากเดี๋ยวดึงหน่อยให้เหมือนว่ารีบ
เราจะไปกินเค้ก แล้วนะ
ไม่ได้มากินปีกว่าแล้วไหมหรือสองปีสามปีเนาะนานมากแล้วค่ะที่
อืมนานมาก นานมากน่าจะสามปีได้ปะ
คิดว่าเออตอนนี้หิวมากเลยกินได้ทุกอย่างเลย
ไปกัน มีขนมฮาโลวีนด้วย
เข้าไปกัน ใช่
อืม อันนี้คือของโปรด
ไปซื้อน้ำก่อน หิวน้ำ
จะเปิดร้าน อืม ดูเพลิดเพลินเดี๋ยวจะกินเค้กก่อนแล้วมากินข้าวต่อ ร้านชื่อร้านอะไรไม่รู้อะ
น่าจะเป็นร้านเปิดใหม่ไม่เคยเห็นมาก่อน